ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 9 ธันวาคมครับณเวลา 21:30 น.ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ากริปเพนมาแล้วนะครับทิ้งบอมคาสิโนทันทีบริเวณพื้นที่ช่องจอมพร้อมกับรายงานล่าสุดออกมานั้นปลิดชีพ2นายพล BHQ แบบสิ้นชื่อกันทั้งกองร้อยและก็ยังมีภาพล่าสุดครับโดยเปิดสภาพตาควายที่ฝั่งฐานเขมรเนี่ยได้มีการถ่ายออกมารวมไปถึงยังมีการอัปเดตจากหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นกองทัพภาค 1 กองทัพภาค 2 และก็โซนจันทบุรีตราดเนี่ยที่ยังตึงกำลังกันแน่นโขอยู่ณปัจจุบันตอนนี้บอกเลยว่าดุเดือดตลอดแนวกันเลยทีเดียวซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตเรื่องราวล่าสุดกันก่อนนะครับคือด่วนที่สุดเลยนะเมื่อเวลา 20:20 น.ครับเครื่องบินรบกิปเพนของเราเนี่ยก็ได้มีการเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครับทิ้งระเบิดแรงสูงเข้าใส่บ่อนคาสิโนลิ้มเฮงในพื้นที่โอซามาครับอยู่ตรงข้ามกับช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งบ่อนคาสิโนแห่งนี้ถูกกองทัพกัมพูชาใช้เป็นสถานที่ปล่อยโดรนพลีชีพและก็ซุกซ่อนรถยิงจรวดหลายลำกล้องหรือว่า BM21 เนี่ยรวมไปถึงยังเป็นจุดสะสมกำลังพลของฝ่ายกัมพูชาด้วยงานนี้ก็โดนกริปเพนเนี่ยเสิร์ฟไข่จัดหนักแล้วมาแบบปิดท้ายมื้อเย็นของวันด้วยนะครับสำหรับเครื่องบินรบกริปเพนของเราเนี่ยก็ขึ้นแบบดักหน้าดักหลังเขมรทันทีซึ่งในวันนี้ F-16 เนี่ยก็มีการเสิร์ฟไข่มื้อเย็นให้กับฐานเขมรบริเวณพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลตรงเป้าหมาย 100% หลังจากเขมรครับโยนอาวุธหนักใส่ฐานไทยเราอย่างต่อเนื่องพร้อมกับยังมีการทิ้งระเบิดนำวิถี GBU-12 เนี่ยทำลายคลังเก็บจรวด BM-21 ของเขมรในจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งก็น่าจะเพลียงพล้ำไปพอสมควรครับก่อนที่ต่อมานั้นกริปเพนจะขึ้นบินถล่มแถวห้วยตามาเรียแนวรบเขาพระวิหารและทิ้งบอมถล่มคาสิโนบริเวณพื้นที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดแบบเรียลไทม์เลยนะครับคือกริปเพนของเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆกลางคืนก็ไม่เว้นตอนเช้าก็ไม่เว้นแต่หนึ่งเรื่องราวที่จะมาอัปเดตกันครับก็คือรายงานสถานการณ์ล่าสุดอย่างเป็นทางการกับบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับเรียกว่าดุเดือดกว่าที่คิดเพราะอะไรเขมรมีการระดมยิงใส่ไทยเราครับมากกว่า 5,000 นัดโดยก็เป็นกองทัพภาคที่ 2 ที่ออกมารายงานสถานการณ์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเลยครับของวันนี้ซึ่งฝ่ายกัมพูชาโจมตีเราอย่างหนักนะครับทั้งการสู้รบขยายวงกว้างและก็มีความรุนแรงด้วยจรวดหลายลำกล้อง BM21 ประมาณ 125 ครั้งแล้วกระสุนลูกจรวดเนี่ย 5,000 นัดย้ำอีกครั้งว่า 5,000 นัดในการยิงไทยเราบวกกับโดรนติดระเบิดครับจำนวน 33 พื้นที่เพื่อที่จะเล็งใส่ฐานที่มั่นของฝ่ายเราครับในหลายแนวรบเลยโดยเฉพาะในพื้นที่ช่องอานม้าช่องบกจังหวัดอุบลเถียงตามม็อกจังหวัดศรีสะเกษและก็ช่องคณาปราสาทตาควายซึ่งฝ่ายเราก็ไม่น้อยหน้านะครับเขมรมายังไงเราก็ตอบโต้ไปแบบนั้นแบบได้สัดส่วนกันคือดูจากการใช้อาวุธเนี่ยก็รู้เลยนะครับว่าเฮ้ยมันหนักนะ 5,000 นัดแล้วก็โดนทิ้งระเบิดเนี่ยอีก 33 พื้นที่หนักสุดก็เป็นอานม้าช่องบกปราสาทคณาและก็ปราสาทตาควายแล้วสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ในการวางกำลังอยู่ซึ่งจากการปะทะที่ผ่านมาครับฝ่ายเราเองก็มีการสูญเสียนักรบกล้าพิทักษ์ชาติไปจำนวน4นายบาดเจ็บรวมแล้วเนี่ย68นายส่วนฝ่ายกัมพูชาครับคาดว่าจะมีการเสียชีวิตทั้งหมดเนี่ย 61 นาย ซึ่งการบาดเจ็บยังประเมินไม่ได้ โดยก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานครับเรียกว่าเขมรเนี่ยเปิดฉากด้วยการโจมตีจรวด BM21 และก็มีการใช้โดรนทิ้งระเบิดในหลายพื้นที่กันไปแล้วนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภูมะเขือและก็ปราสาทตาเมืองทมที่เขมรยังมีความพยายามอย่างหนักเพื่อจะต้องการยึดคืน ส่วนฝ่ายไทยเราครับตอบโต้ด้วยอาวุธเล็งตรงอาวุธวิถีโค้งซึ่งสามารถสร้างความเสียหายได้ในระดับหนึ่งเลยแล้วสำหรับพื้นที่สำคัญทั้งหมดนี้เนี่ยฝ่ายไทยเราก็ยังคงรักษาอย่างเต็มที่ครับและจะเข้าควบคุมที่หมายสำคัญต่างๆปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังต้านทานการโจมตีของเขมรอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับและก็จะพยายามผลักดันฝ่ายกัมพูชาเนี่ยที่ลุกล้ำแผ่นดินไทยเราออกจากพื้นที่ให้ได้แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานครับในช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อเวลา 19:30 น.เขมรมีการยิงจรวด BM เนี่ยลงพื้นที่ปราสาทคณาครับส่งผลให้เราสูญเสียทหารกล้าอีก1นายและก็มีกำลังพลบาดเจ็บอีกจำนวน5นายช่วงเย็นของวันก็ถือว่ามีความดุเดือดและก็มีความหนักหน่วงเหมือนกันแต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่อยากจะพูดถึงเลยก็เป็นข้อมูลแบบชัดเจนแจ่มแจ้งล่าสุดครับมีรายงานออกมาว่า4ทหาร BHQ ส่วนหน้าเนี่ยสิ้นชื่อไปแล้วหลังจากโดนเราถล่มรัวยิงเข้าไปโดยก็เป็นการรายงานข่าวจากกองทัพภาคที่2ครับทราบว่าฝั่งกัมพูชานั้นมีการสูญเสียกำลังพลทั้งบก.หน่วยองครักษ์ BHQ ของฮุนเซนจำนวน4นายเป็นนายพลถึง2นายนะครับและก็เป็นหัวหน้าหน่วยต่างๆเนี่ยอีกหลายคนเลยซึ่งรายงานในวันนี้นะครับก็เป็นพลตรีฮะงวนเซียงเป็นผบ.หน่วยองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนครับที่มีการจัดกำลังพล20คนเป็นผู้แทนและนำเงินสิ่งของเนี่ยไปร่วมเคารพและก็ไว้อาลัยบก.หน่วยองครักษ์จำนวน4คนที่โดนไทยเราถล่มบริเวณพื้นที่อำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารเรียกว่ายศใหญ่มากๆนะครับคนแรกที่เสียชีวิตของ BHQ ครับก็เป็นพลตรีจินโจรคนที่2ก็เป็นพลจัตวายวนซิงคนที่3ก็เป็นพลตรีแจมฤทธีคนที่4ครับก็เป็นพันตรีกอมซานซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เป็นหน่วยองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนเรียกว่าเป็นหน่วยสำคัญเลยครับที่ใช้จรวด BM21 RM70 แล้วก็รถรวมถึงโดรนด้วยหลังจากการปะทะกับไทยเรานั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าสิ้นชื่อไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่างานนี้เนี่ยสังเกตชัดเจนเลยครับว่าการปะทะครั้งนี้เขมรจะมีการเปิดเผยรายชื่อผู้เสียชีวิตอย่างน้อยๆเนี่ยก็มีการเปิดไม่เหมือนกับรอบที่แล้วนะครับคือไม่ได้ค่อยเปิดเลยนอกจากว่ายศใหญ่จริงๆซึ่งก็มีการคาดการณ์ออกมาครับเพื่อไม่ให้เกิดข้อครหาจากชาวกัมพูชาเองอย่างเช่นการปะทะกันที่ผ่านมาเนี่ยมีการปล่อยแบบร่างของทหารเขมรครับทิ้งกลางป่าและก็ไม่เปิดเผยยอดผู้เสียชีวิตอย่างแท้จริงด้วยโดยก็เป็นรายงานล่าสุดมาจากฝั่งเบื้องลึกเบื้องหลังจากเขมรเองนะครับที่มีการจัดงานต่างๆในการเลื่อนยศหลังจากปะทะไทยเราแล้วเสียชีวิตส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับอยากพูดถึงมากๆก็คือล่าสุดมีภาพปราสาทตาควายออกมาเรียกว่าได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังจากที่เราครับมีทั้งคลิปและก็อะไรต่างๆเนี่ยในการ ทิ้งบอมใส่ปราสาทตาควายล่าสุดก็มีภาพออกมาแล้วนะครับกลายเป็นว่ายับเยินเหลือเกินนะมีทั้งเศษฝุ่นมีทั้งก้อนหินที่ตกลงมาต่างๆนานาและก็ต้องบอกเลยว่าอยากใจหนักกว่านี้อีกนะครับเขมรน่าจะเข้าไปอยู่ไม่ได้แล้วนะกับบริเวณปราสาทตาควายน่าจะขยับเข้าไปในเนิน350หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับยังไม่มีรายงานออกมาแต่ที่แน่ๆกลายเป็นว่าสภาพเนี่ยโอ้โหเละตุ้มเป๊ะซึ่งเราเองก็พร้อมที่จะถอนลงมาเหมือนกันเพื่อที่จะแลกกับเขมรในการออกจากปราสาทแล้วเราก็จะเห็นชัดเลยครับกับบังเกอร์กระสอบทรายเนี่ยที่ไปอยู่ตรงนั้นไปอุดรูอยู่ตรงนั้นจริงๆน่าจะออกไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าอุดรูเยอะเหลือเกินโดยก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวรายงานครับก็คือที่ว่าการอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับประกาศเตือนคืนนี้กัมพูชาอาจจะเตรียมปล่อยโดรนทิ้งระเบิดจำนวน600ลำซึ่งก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่นั้นเข้าที่ปลอดภัยในเวลากลางคืนด้วยนะครับเราก็ประมาทไม่ได้ถึงแม้ว่าเขมรจะบินมาหรือไม่บินมาเนี่ยก็ต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนี่ก็เป็นการรายงานและอัปเดตล่าสุดในส่วนของกองทัพภาคที่2นะครับส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับกองทัพภาคที่1เนี่ยก็มีการสรุปผลรายงานออกมาแล้วประจำวันที่9ธันวาคมนะครับก็เรียกว่าจุดหลักๆที่เราสามารถยึดได้เนี่ยเป็นพื้นที่บ้านหนองยาแก้วแบบ 100% ส่วนพื้นที่บ้านหนองจานครับตอนนี้อยู่ระหว่างการปฏิบัติต่อเป้าหมายเพิ่มเติมเราก็สามารถยึดได้ส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่ามีฝ่ายกัมพูชาเนี่ยต้านทานอย่างหนักด้วยกระดิ่งจากอาวุธชนิดต่างๆโดยเฉพาะจรวด BM21 นะครับเข้ามายังหมู่บ้านที่ชาวกัมพูชาเคยอยู่อาศัยก่อนที่จะเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งเขมรก็ยังสู้อย่างหนักต้านทานอย่างหนักกับบ้านหนองจานอีกพื้นที่หนึ่งที่เราสามารถยึดได้ครับก็เป็นพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาซึ่งหน่วยเฉพาะกิจที่ 11 นั้นปฏิบัติภารกิจสำคัญมากๆก็คือการใช้รถถังยิงทำลายบ่อนคาสิโนในฝั่งกัมพูชาที่อยู่ติดแนวเขตชายแดนในพื้นที่ตรงข้ามจุดผ่อนปรนทางการค้าบ้านตาพระยาซึ่งใช้เป็นที่ตั้งปืนกลเลยครับและก็อาวุธยิงสนับสนุนต่างๆรวมถึงเป็นแหล่งรวบรวมยุทโธปกรณ์ด้วยเราก็จัดการแบบเสร็จสรรพพร้อมกับปักธงไปได้เรียบร้อยกับบริเวณนั้นอันนี้เป็นการอัปเดตออกมาจากกองทัพภาคที่1นะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง 49 ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวส่วนอีกพื้นที่หนึ่งดุเดือดไม่แพ้กันครับตอนนี้มีการแจ้งเตือนด่วนออกมากับเขตพื้นที่จังหวัดตราดท่ากุ้มและก็บ้านชำรากก็มีรายงานว่าพบโดรนจำนวนมากบินอยู่เหนือพื้นที่ครับแล้วทางอำเภอเนี่ยก็ได้ประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนยังไม่ออกจากพื้นที่นะเร่งอพยพทันทีหรือว่าเคลื่อนย้ายไปยังจุดที่ปลอดภัยเพราะการข่าวเนี่ยมีการระบุว่าอาจจะมีการตอบโต้จากฝั่งเขมรครับด้วยการใช้อาวุธยิงไกลในช่วงนี้โดยสถานการณ์ล่าสุดในบริเวณพื้นที่บ้านสามหลังนั้นนาวิกตราดของเราครับสามารถทำลายคลังน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยกับบ้านสามหลังในเวลาช่วงเย็นของวันนี้เลยนะครับแต่ผ่านไป15ชั่วโมงเนี่ยก็ยังปะทะกันแบบประปรายด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วรายงานจากแนวหน้าก็ได้ยินเสียงปืนใหญ่แบบดังสนั่นบริเวณพื้นที่เลยซึ่งเป็นปืนใหญ่ของฝั่งเขมร ที่มีการยิงระดมใส่ไทยเราอยู่ที่อาคารคาสิโนธรรมดาโดยยิงตรงมาบริเวณบ้านสามหลังที่เราสามารถยึดได้นั่นแหละครับทำให้ทหารไทยเราบางส่วนเนี่ยก็ต้องล่าถอยกลับมาเหมือนกันตั้งหลักก่อนเพราะจุดตรงนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีที่กำบังและก็เป็นเป้านิ่งเป้าโล่งๆเลยสำหรับพื้นที่นาวิกโยธินตราดนะครับผ่านมา15ชั่วโมงเนี่ยเราก็ยังบุกเข้าพื้นที่ของเขมรไม่ได้คือเขาก็เตรียมการมาเป็นอย่างดีแหละหน่วยรบพิเศษ BSQ ครับพบกับหน่วยรบพิเศษของไทยเราไม่ว่าจะเป็นรีคอนหรือว่าเสือคาบดาบมนุษย์กบก็ต้องวัดกันสักตั้งกับงานนี้อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดนะครับเกี่ยวกับบริเวณแนวชายแดนซึ่งก็น่าจะหมดวันพอดีตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วง 21 นาฬิกาหลังจากนี้ก็คอยติดตามกันต่อแล้วครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเขมรจะมีการระดมยิงในช่วงกลางคืนไหมหรือว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงคงต้องเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ឆេះហើយកាស៊ីណូលំហេងឆេះហើយផ្អោង។
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ NF Streaming ความบันเทิงครบวงจร